การสูญเสียดิจิม่อนคู่หูที่เกิดขึ้นในซีรีส์ของอนิเมะมีเหตุการณ์อะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับวันนี้ผมจะเอาเรื่องเศร้าๆเรื่องซีเรียสมาคุยให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับด้วยประเด็นที่ว่าการสูญเสียดิจิม่อนคู่หูครับผมวันนี้ผมคัดดิจิม่อนตั้งแต่ภาค 1 ไปจนถึงภาค Cross War นะครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่มีเรื่องราวของการสูญเสียดิจิม่อนคู่หูนะครับคือต้องบอกว่าดิจิม่อนคู่หูครับมันก็อยู่คู่กับเด็กที่ถูกเลือกใช่ไหมแต่ว่าภาคอื่นๆก็จะมีต่างกันออกไปแล้วนะครับจะมีเรียกว่า Tamer บ้างจะมีเรียกว่า General บ้างนะครับซึ่งพวกนั้นน่ะมันก็ถือว่าเป็นดิจิมอนคู่หูของเด็กที่ถูกเลือกคนหนึ่งกันและกันเนาะวันนี้ผมคัดนะครับตัวละครที่มีการสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปเนี่ย10 คนนะครับมาเล่าให้ฟังกัน ถือว่าเยอะไหมซึ่งจริงๆก็ถือว่าเยอะนะครับ6ภาค10คนและต้องบอกก่อนว่าไม่นับภาค Frontier ด้วยเพราะภาค Frontier เนี่ยมันไม่มีเรื่องราวของดิจิมอนคู่หูใช่ไหมคือคนกลายเป็นดิจิมอนเลยนะครับก็เดี๋ยว10ตัวละครนั้นจะมีตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็เขาสูญเสียดิจิมอนคู่หูอย่างไรอันนี้เดี๋ยวก็มีประเด็นให้คุยกันนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นฉากที่ท่านผู้ชมก็ประทับใจเนาะถ้าเกิดว่าได้ดูในอนิเมะอย่างเงี้ยว่าแบบฉากนี้ดิจิมอนคู่หูของเด็กๆต้องตายไปอย่างนี้เราก็รู้สึกเศร้ามีอารมณ์ร่วมไปกับเขานะแต่ผมจะต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์ที่ผมจะต้องตัดออกไปนะครับก็คือของ movie นะที่เป็น Last Evolution เนาะเพราะว่าในภาคนั้นนะครับมันว่าด้วยเรื่องของความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดเมื่อหมดลงแล้วเนี่ยดิจิมอนคู่หูกับเด็กๆที่ถูกเลือกก็ต้องลาจากกันนะครับเรื่องราวประเด็นตรงนั้นผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ดำเนินเรื่องแล้วก็มีการสูญเสียดิจิมอนอย่างที่บอกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดตรงนั้นออกไปแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องตัดก็คือของภาคไตรนะครับภาคไตรเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ reboot เนาะที่ว่าดิจิมอนของพวกเด็กๆต้องกลับไปเกิดใหม่ต้องเสียความทรงจำไปอะไรเงี้ยต้องมาแบบสร้างความทรงจำกันใหม่อะไรพวกนี้นะครับเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่ามหภาคนะครับผมเป็นเหตุการณ์ใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดออกไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าตัดพวกนั้นออกไปแล้วจะมีการสูญเสียดิจิมอนคู่หูอะไรยังไงบ้างมาเริ่มกันที่ภาคหนึ่งก่อนเลยนะครับผมภาคหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่มีวันลืมแน่นอนก็คือทาเครุสูญเสียแองเจมอนไปนะครับคือเป็นเหตุการณ์ที่ว่าพวกเด็กๆที่ถูกเลือกทุกคนเนี่ยเขาสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นร่างโตเต็มวัยกันได้หมดแล้วใช่ไหมแต่ว่าเหลือแค่ปาตามอนคนเดียวครับผมที่ไม่สามารถวิวัฒนาการได้สักทีนึงแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการต่อสู้กับศัตรูที่เป็นระดับพระกาฬอย่างเดวิมอนเลยนะครับคือการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยพวกเด็กๆสู้ไม่ได้เลยจนถึงคราววิกฤตของปาตามอนนะครับที่ทำให้เขาสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นแองเจมอนได้แล้วก็แองเจมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนเพียงตัวเดียวที่สามารถต่อกรกับเดวิมอนณตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าการต่อสู้กับเดวิมอนณตรงนั้นเนี่ยที่แองเจมอนใช้ท่า Heaven Knuckle ในการโจมตีเข้าไปนะครับถือว่าเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแองเจมอนต้องใช้พลังทั้งหมดเลยในการโจมตีครั้งนั้นแล้วก็ ต้องสูญเสียชีวิตไปนะครับกลับไปเกิดใหม่เป็นดิจิตาม่านั่นเองตอนนั้นเนี่ยทาเครุเองก็เศร้านะกับการที่ต้องเห็นแองเจมอนมาตายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้นะครับแล้วก็แองเจมอนเนี่ยทิ้งคำพูดสุดท้ายเอาไว้แบบซึ้งมากเลยนะบอกว่าทาเครุพวกเราคงจะได้เจอกันอีกนะถ้าหากว่าเธอต้องการสิ่งนั้นนะครับหมายความว่าถ้าทาเครุเชื่อมั่นทาเครุต้องการที่จะได้เจอกับปาตามอนอีกครั้งหนึ่งก็เตรียมได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสุดท้ายก็กลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งจนได้ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างความทรงจำที่ไม่ดีให้กับทาเครุก็จริงนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทาเครุได้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นคือความรู้สึกถึงความสำคัญของชีวิตครับแล้วมันก็จะเอฟเฟกต์มาถึงของภาค2ด้วยนะครับภาค2เนี่ยมันมีเรื่องราวของการสูญเสียดิจิมอนคู่หูเหมือนกันแล้วก็คนที่สูญเสียดิจิมอนคู่หูไปนั้นก็คืออิจิโจจิเคนนั่นเองนะครับอิจิโจจิเคนเนี่ยสูญเสียวอร์มอนไปด้วยเหตุการณ์ที่ว่าเขาสร้างคิเมรามอนขึ้นมาคือการที่อิจิโจจิเคนเขาเป็นดิจิมอนไคเซอร์ใช่ไหมตอนนั้นก็คือเขารู้สึกว่าดิจิมอนเนี่ยมันก็เป็นแค่เกมเขาก็สามารถบงการดิจิมอนใช้ Evil Ring สร้างลูกน้องนู่นนี่นั่นขึ้นมาได้นะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นจักรพรรดิที่มีความยิ่งใหญ่มากก็เลยต้องการสร้างดิจิมอนที่เหมาะสมกับตัวเองขึ้นมาตอนนั้นก็คือมีการใช้พลังแห่งความมืดสร้างคิเมรามอนขึ้นมาครับผมแล้วก็คิเมรามอนถือเป็นดิจิมอนที่น่ากลัวมากสำหรับพวกเด็กๆนะตอนนั้นนะครับแล้วในจังหวะที่กำลังจะสิ้นหวังกันสู้ไม่ค่อยจะไหวแล้วเนี่ยมันก็มีช่วงที่วีมอนสามารถแปลงร่างเป็นแมกนามอนเพื่อเข้าต่อสู้กับคิเมรามอนครับแต่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ก็ยังตึงมืออยู่นะครับแมกนามอนเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะคิเมรามอนได้อย่างเด็ดขาดครับผมจนได้รับพลังจากวอร์มอนมาแล้วก็สามารถปลิดชีพคิเมรามอนไปได้นั่นเองครับแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมวอร์มอนเนี่ยเหมือนได้รับการโจมตีจากคิเมรามอนไป1ดอกนะครับซึ่งการโจมตีมันก็รุนแรงพอที่จะทำให้วอร์มอนถึงแก่ชีวิตครับในจังหวะที่วอร์มอนกำลังจะตายนะครับวอร์มอนก็เห็นว่าอิจิโจจิเคนนะครับกลับมาเป็นหนูเคนคนเดิมแล้วนะครับไม่ใช่ดิจิมอนไคเซอร์อีกต่อไปแต่ว่าตอนที่อิจิโจจิเคนเขาได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำมันผิดเนี่ยก็สายไปซะแล้วนะครับเขาได้สูญเสียวอร์มอนไปแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่พี่ชายของตัวเองต้องตายไปด้วยเหมือนกันครับผมเขาก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะนึกถึงเหตุการณ์ตรงนี้อีกนะก็คือเหมือนกับมาเพื่อที่จะลืมพี่ชายนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับต้องมาเสียวอร์มอนไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วอิจิโจจิเคนเขาก็ได้กลับมาที่โลกมนุษย์เมื่อฟื้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มีการกลับไปตามหาวอร์มอนที่เมืองแห่งการเริ่มต้นนะครับแล้วก็ได้เจอกับวอร์มอนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เคนก็รู้สึกขอบคุณนะที่วอร์มอนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างหนูเคนคนนี้นะครับผมคือตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าทาเครุกับเคนน่ะเขามีประสบการณ์ร่วมกันนะครับกับการที่ต้องสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปต่อหน้าต่อตานะครับตอนแรกเนี่ยทาเครุเขาก็ไม่ได้ชอบเคนนะเกลียดดิจิมอนไคเซอร์ตรงที่ว่าสร้างชีวิตขึ้นมาง่ายๆทั้งที่ชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่านะครับต่อไปก็จะเป็นของภาคไตรนะครับไล่กันมาเลยเนาะก็คือภาคไตรเนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่า เรื่องราวของการ reset นะแล้วก็แถมให้อีกเรื่องนึงเรื่องราวของเด็กที่ถูกเลือกรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับของฮิเมคาวะมากิแล้วก็นิชิจิมะไดโกะอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นไปนะครับคือดิจิมอนคู่หูของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับจะมีแค่ของฮิเมคาวะมากิที่ดิจิมอนคู่หูของตัวเองต้องตายไปเลยแล้วก็ได้เกิดใหม่ตอนที่มันมีการ reset reboot ข้อมูลแล้วก็พวกอากูมอนพวกกาบูมอนอะไรพวกนี้มีการติดเชื้อกันคือมีการสูญเสียไปใช่ไหมแล้วก็ต้องกลับไปเจอกับพวกโคโรมอนใหม่เจอกับพวกดิจิมอนคู่หูของตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำความรู้จักกันใหม่นะครับคือตรงเนี้ยภาคไตมันจะมีเรื่องราวของการสูญเสียดิจิมอนคู่หูที่เรียกได้อย่างชัดเจนว่าโอเคอันนี้เป็นเหตุการณ์สูญเสียดิจิมอนคู่หูจริงๆไม่ได้สูญเสียแบบเป็นแก๊งเป็นทุกตัวอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับก็คือจะเป็นของเมจังนั่นเองนะครับผมโมจิซึกิเมโกะนะครับเขาจะมีดิจิมอนคู่หูเป็นเมคูมอนซึ่งเมคูมอนเนี่ยถือว่าเป็นต้นเรื่องของเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าเมคูมอนเนี่ยเขามีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดการ reboot ครั้งนี้นะครับแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์ reboot ปุ๊บเนี่ยเมคูมอนก็ยังปกติสุขดีนะครับยังไม่อะไรแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวของเหตุคลุ้มคลั่งนะครับทำให้เมคูมอนเนี่ยวิวัฒนาการเป็นด้านมืดแล้วก็เข้าไปรวมร่างกับโอฟานิมอนฟอร์ดาวโหมดกลายเป็นออดิเนมอนใช่ไหมแล้วก็มีการไปอาละวาดที่โลกมนุษย์คือต้องบอกว่าโมจิซึกิเมโกะนะครับเขาก็รู้สึกผิดนะครับกับการที่ดิจิมอนคู่หูของเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ดิจิมอนตัวอื่นเดือดร้อนนะครับแล้วก็ทำให้แบบดิจิมอนของเพื่อนๆเนาะพวกทาเครุพวกมิมี่อะไรพวกนี้มีการติดเชื้ออะไรพวกนี้ตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็พอเหตุการณ์โลกดิจิตอลถูก reboot เสร็จปุ๊บเนี่ยเมคูมอนก็ยังก่อเรื่องไม่เลิกนะครับโดยที่ว่าตัวเมคูมอนเองเนี่ยมีกลไกของความคลุ้มคลั่งมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วในเหตุการณ์สุดท้ายก็คือหลังจากที่จัดการออดิเนมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการมาร่ำลานะครับเมคูมอนมาร่ำลากับเมโกะนะครับโดยที่เมโกะก็รู้จุดจบอยู่แล้วว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงได้เมคูมอนจะต้องจบชีวิตลงนั่นเองครับแล้วก็เมคูมอนลาเมโกะไปนะครับผมเมดันดันนะครับผมภาษาญี่ปุ่นมันจะพูดว่าดันดันนะเป็นภาษาที่ภาษาท้องถิ่นของญี่ปุ่นนะครับที่แปลว่าขอบคุณหลายๆเด้อก็ถือว่าเป็นการลาจากอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะบอกว่าอันเนี้ยจะไม่ค่อยเศร้าถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของภาคไตรมันมืดมนมามากพอแล้วนะครับพอเจอฉากนี้เข้าไปปุ๊บเหมือนเราด้านชาไปแล้วก็ถือว่าเศร้าจริงๆแต่ว่าก็เรียกว่าด้านชานะครับอย่างที่บอกไปนะต่อไปก็จะเป็นของภาคเทมเมอร์นะครับผมของภาคเทมเมอร์ก็คือจะเป็นเลโอมอนเจ้าเก่านั่นเองนะครับเลโอมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าตายทุกภาคอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ที่เราเห็นกันนะครับคือต้องบอกว่าเลโอมอนในภาคเทมเมอร์นะครับเป็นคู่หูของจูริครับผมจูริเป็น Tamer ของเลโอมอนซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการจะเป็นคู่หูกันขนาดนั้นนะครับก็คือเลโอมอนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจูริอะไรของเธอเนี่ยมาแบบตื้อตอแยชั้นอะไรขนาดนี้นะครับซึ่งจูริเนี่ยเขาอยากได้เลโอมอนเป็นผัวเอ้ยไม่ใช่อยากได้เลโอมอนเป็นคู่หูนะครับผมอันนี้หยอกเล่นนะก็คือว่ามีการติดตามตื้อเลโอมอนพวกนี้นะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยชะตากรรมก็ส่งให้ได้มาเป็นคู่หูกันจริงๆนะครับแล้วก็มีการร่วมเดินทางไปตามหาคูรูมอนที่โลกดิจิตอลใช่ไหม และทีนี้เนี่ยศัตรูตัวฉกาจก็ปรากฏตัวขึ้นมาก็คือเบลเซฟมอนครับเบลเซฟมอนเนี่ยไปทำสัญญากับปีศาจนะครับเพื่อที่จะได้พลังขั้นสุดยอดนี้มาแล้วก็กำจัดพวกเด็กๆที่ถูกเลือกไปนะครับอันนี้เป็นสัญญาที่ทำไว้กับซูเซมอนใช่ไหมเบลเซฟมอนก็ต้องการฆ่าพวกเด็กๆที่ถูกเลือกพวกเด็กๆก็ไม่สามารถต่อสู้กับเบลเซฟมอนได้ครับผมจนถึงจุดหนึ่งที่เลโอมอนก็มีการมาแทรกแซงนะครับบอกว่าฉันเองก็ไม่ได้รู้จักกับนายมาก่อนหรอกนะแต่ว่าสิ่งที่นายทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดชะตากรรมของนายไม่ใช่การที่จะมากำจัดพวกเด็กๆพวกนี้นะครับระหว่างที่พูดไปพูดไปพูดไปหวังว่าจะให้เบลเซฟมอนเข้าใจนะครับเบลเซฟมอนไม่เข้าใจครับผมบอกว่าหนวกหูเสร็จปุ๊บจ้วงเลโอมอนตายเลยครับผมเลโอมอนก็พูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆปนแบบจะตายแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่ยอมเข้าใจกันนะครับแล้วก็ตายจากไปครับจูริก็เศร้าเลยเนาะกับการที่ดิจิมอนคู่หูของตัวเองต้องมาจากไปแบบนี้นะครับแล้วก็การตายครั้งนั้นของเลโอมอนก็ส่งผลหลายอย่างนะครับส่งผลให้แบบทาคาโตะเนี่ยโมโหมากเมกาโลกามอนก็วิวัฒนาการร่างสุดยอดผิดพลาดกลายเป็นเมกิดรามอนเบลเซฟมอนที่มีการโหลดข้อมูลของเลโอมอนไปอย่างเงี้ยก็มารู้สึกผิดทีหลังนะครับว่าไม่น่าทำแบบนี้เลยนะเห็นจูริเศร้าๆเห็นสายตาของจูริแล้วก็รู้สึกว่าแบบอย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นจะได้ไหมเป็นอย่างนั้นไปจนท้ายที่สุดก็คือจูริเนี่ยยอมให้อภัยเบลเซฟมอนนะครับอันนี้จบของภาคเทมเมอร์ไปนะครับแล้วก็ภาคฟรอนเทียอย่างที่บอกนะไม่มีดิจิมอนคู่หูนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดไปนะไปเป็นภาคเซเวอร์เลยนะครับภาคเซเวอร์เนี่ยมีตัวละครที่เรียกว่าสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปถึง3คนเลยนะครับแล้วก็เป็นพ่อเป็นน้องเป็นลูกซึ่งก็จะมีไดมงมาซารุไดมงจิกะแล้วก็ไดมงซุกุรุเลยครับ3คนนี้มีประสบการณ์ในการสูญเสียดิจิมอนคู่หูนะครับเริ่มจากคนแรกเลยก็คือพระเอกของเราก็คือไดมงมาซารุนั่นเองนะครับเหตุการณ์ที่ไดมงมาซารุเขาสูญเสียดิจิมอนคู่หูของเขาก็คือตอนที่เขาได้ปะทะกับโทมะนะครับตอนนั้นเนี่ยมีการเล่าเรื่องว่าไอ้คุราตะเนี่ยมันมีการวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็ฆ่าเอลโดราดิมอนไปใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยโทมะก็แยกทางกับพวกมาซารุไปนะครับไปคุยอะไรลับหลังกับคุราตะก็ไม่รู้หลังจากนั้นเนี่ยก็โผล่มาในฐานะที่เป็นคนทรยศต่อสู้กับมาซารุเลยตอนนั้นก็คือเราจะได้เห็นร่างสุดยอดอย่างมิราดเกากามอนปะทะกับชายเกรมอนเลยครับผมซึ่งมาซารุเนี่ยเขาโมโหมากเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะมันเจ็บปวดมากพอแล้วนะมีเรื่องของเอลโดราดิมอนตายใช่ไหมดิจิมอนหลากหลายต้องมาสูญเสียชีวิตไปเพราะว่าไอ้คุราตะเนี่ยมันให้กิสมอนไปล้างบางดิจิมอนมากมายก่ายกองเลยนะครับแล้วก็มาซารุเขาก็คิดว่าโทมาเป็นเพื่อนมาตลอดอย่างเงี้ยมีการทรยศหักหลังแล้วอยู่ๆมาเป็นศัตรูมาซารุก็โมโหมากนะครับแล้วก็เรื่องราวของภาคเซเวอร์ครับต้องบอกว่ามันมีการเชื่อมโยงความรู้สึกของคนนะครับเข้ากับดิจิมอนโดยเฉพาะการเป็นคู่หูกันแบบนี้เนาะมาซารุเขามีความโกรธมีความแค้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนทำให้ชายเกรมอนเนี่ยวิวัฒนาการด้านมืดนะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือจะเป็นการเปลี่ยนโหมดซึ่งความเป็นจริงมันควรจะเป็น Burst Mode ครับแต่ว่า ด้วยความแค้นของมาซารุที่มีนะตอนนั้นเนี่ยทำให้ชายเกรมอนกลายเป็น Rune Mode ครับผม Rune Mode ก็คือเป็นโหมดแห่งความมืดชายเกรมอนทนไม่ไหวนะครับสุดท้ายก็คือกลับเป็นดิจิทามะครับผมก็ถือว่าเป็นการสูญเสียดิจิมอนคู่หูของมาซารุไปนะครับแล้วมาซารุเองเนี่ยพอไม่มีอากุมอนปุ๊บก็คือไม่สามารถช่วยเพื่อนๆต่อสู้ได้แล้วนะครับคนต่อไปก็คือจะเป็นน้องสาวบ้างนะครับผมจิกะเองก็มีประสบการณ์ในการสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปนะครับดิจิมอนคู่หูของจิกะก็คือจะเป็นปีโอมอนครับปีโอมอนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกก็คือช่วงแรกๆเลยนะพวกตั้งแต่พวกมาซารุยังแปลงเป็นร่างสมบูรณ์ไม่ได้เลยก็คือว่ามีดิจิตามะมาแล้วทีนี้เนี่ยดิจิตามะนี่ก็ฟักออกมาเป็นพูอามอนนะครับจิกะก็ถูกชะตามากเลยแล้วพูอามอนมันก็พัฒนาร่างกายเป็นปีโอมอนซึ่งแน่นอนว่ามีดิจิมอนโผล่มาที่โลกมนุษย์แบบนี้นะครับองค์กรแดดเนี่ยก็ต้องปล่อยไว้ไม่ได้ใช่ไหมก็จะเอาปีโอมอนเนี่ยกลับไปที่โลกดิจิตอลให้ได้แล้วตัวจิกะเองอ่ะเขาไม่ยอมครับผมเขาอยากจะอยู่กับปีโอมอนไปใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีศัตรูตัวฉกาจซึ่งเป็นถึงดิจิมอนร่างสุดยอดแถมยังเป็น1ใน12เทพโอลิมปัสอย่างเมอร์คิวริมอนโผล่มานะครับแล้วในสถานการณ์นั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ว่าปีโอมอนเนี่ยเขาก็อยากอยู่กับจิกะใช่ไหมแล้วมาซารุก็มีการทดสอบฝีมือของปีโอมอนว่านายเนี่ยจะปกป้องจิกะได้หรือไม่นะครับก็มีการประลองฝีมือกันจนเมอร์คิวริมอนโผล่มาเนี่ยปีโอมอนเองก็สละชีวิตนะตรงนั้นนะครับพุ่งเข้าปะทะกับเมอร์คิวริมอนเมอร์คิวริมอนยังไม่ทันทำอะไรเลยครับผมปีโอมอนตายครับพอตายเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นไม่นานเกิดใหม่อีกรอบนึงกลายเป็นปีโอมอนวิวัฒนาการกลายเป็นอะควีรามอนแล้วก็กลายเป็นการูดามอนร่างสมบูรณ์นะครับในสถานการณ์นั้นเนี่ยจิกะเองก็เจ็บปวดนะครับกับการที่ได้เห็นการูดามอนเขามีความทุกข์ทรมานต่อสู้ตามสัญชาตญาณควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมาซารุเองเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไร้พลังมากเลยเขาอยากทำเพื่อน้องสาวที่เขารักและความรู้สึกที่ต้องการปกป้องน้องสาวของเขาปกป้องดิจิมอนน้องสาวของเขาช่วยเหลือพวกนี้เขาก็สามารถทำให้อากูมอนแปลงร่างกลายเป็นไรส์เกรมอนได้นะครับแล้วก็สามารถจัดการกับการูดามอนได้พอการูดามอนถูกกำจัดไปปุ๊บเนี่ยก็กลับเป็นดิจิตามะนะครับจิกะก็มากอดดิจิตามะอันนั้นไว้นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยต่อไปนี้ปิโยมอนก็ไม่ต้องทรมานอีกต่อไปแล้วนะก็ได้ไปเกิดใหม่แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งคงจะได้เจอกันนะคนลูกไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นคนพ่อบ้างก็คือไดมงซุกุรุครับไดมงซุกุรุถามว่าเขาสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปยังไงนะครับก็คือบันโจเลโอมอนนั่นเองครับคือตอนแรกเนี่ยก็กะจะไม่เอาใส่เข้ามาแล้วนะแต่ว่าดูไปดูมาแล้วเนี่ยพูดถึงความเป็นทางการนะครับตัวซุงรุเนี่ยเขาเป็นคู่หูของบันโจเลโอมอนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเพราะว่ามีการใช้ดิจิไวส์เป็นเรื่องเป็นราวด้วยแล้วก็สามารถทำให้แบบบันโจเลโอมอนกลายเป็น Burst Mode ได้อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่หูกันแล้วก็ร่วมเดินทางกันไปเจออิกดาซิลด้วยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของสงครามระหว่างโลกมนุษย์กับโลกดิจิตอลนะครับซึ่งก็มีไอ้คนเดิมครับคุราตะเนี่ยเป็นต้นต่อนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไดมงซุงรุเขาก็โดนคาดโทษนะครับจากพวกรอยัลไนท์แล้วก็จากอิกดราซิลว่าแบบเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาทำให้โลกดิจิตอลเนี่ยบรรลัยหมดแล้วไดมงซุงรุจะต้องรับผิดชอบนะครับโดยการรับผิดชอบครั้งนั้นก็คือว่าไดมงซุงรุจะโดนประหารครับผมพอจะโดนพวกรอยัลไนท์ประหารปุ๊บเนี่ยคนที่มาประหารเป็นบันโจเลโอมอนแทนครับและหลังจากสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเหมือนบันโจเลโอมอนแกล้งเล่นละครทำเป็นฆ่าไดมงซุงรุไปนะครับแต่ว่าตรงนั้นก็คือเอาไดมงซุงรุมาอยู่ในร่างกายของตัวเอง ทำให้บันโจเลโอมอนที่เราได้เห็นตอนมาเจอกับมาซารุเนี่ยเป็นบันโจเลโอมอนที่มีจิตใจของไดมงซุงรุอยู่ข้างในนะครับแล้วพอมีการเปิดเผยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่จะจัดการกับอิกดราซิลพอดีนะครับบันโจเลโอมอนก็ไปจับตัวอิกดราซิลไว้แล้วก็บอกให้มาซารุเนี่ยโจมตีบันโจเลโอมอนไปพร้อมกับอิกดราซิลเลยแล้วตอนแรกมาซารุก็ไม่อยากจะทำนะครับใครมันไปอยากโจมตีพ่อตัวเองถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อพ่อตัวเองตัดสินใจที่จะสละชีวิตปุ๊บเนี่ยมาซารุก็ต้องตอบรับความรู้สึกนี้ให้ชายเกรมอนโจมตีเข้าไปนะครับซึ่งการโจมตีครั้งนี้เนี่ยก็คิดว่าพ่อของมาซารุน่าจะตายไปแล้วนะครับแล้วก็บันโจเลโอมอนก็น่าจะไม่รอดด้วยแต่อิกดราซิลมันยังมีร่างที่แท้จริงของมันปรากฏตัวขึ้นมาอีกในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไดมงซุโมรุเขาได้คืนชีพขึ้นมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็บันโจเลโอมอนก็ตายไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่ากลับมาหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นการสูญเสียดิจิมอนคู่หูของไดมงซุโมรุไปนั่นเองครับภาคเซเวอร์ก็คือจะมี 3 อันนี้นะที่มีการสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปนะครับโดยที่ว่าเป็นครอบครัวไดมงหมดเลยครับผมอย่างที่บอกไปนะครับเป็นมาซารุจิกะแล้วก็ซุโมรุนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันของภาค Cross War บ้างแล้วกันเนาะภาค Cross War นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการสูญเสียดิจิมอนคู่หูที่ค่อนข้างจะอลังการนะครับเพราะว่าคราวนี้พวกเด็กๆจะไม่ได้มีดิจิมอนคู่หูแค่ตัวเดียวแล้วนะครับเขาเป็น General ครับผมเขาจะเหมือนกับมีโปเกมอนนะครับคราวนี้คือแบบมีหลายตัวได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครบ้างที่ต้องสูญเสียดิจิมอนคู่หูของตัวเองไปนะครับเริ่มจากไทกิเลยครับผมไทกิสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปถึง2ตัวครับซึ่งตัวแรกที่สูญเสียไปก็คือจะเป็นเบลเซปมอนนะครับเบลเซปมอนเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่มาเจอกับไทกิในฐานะที่เป็นบาอมอนอยู่นะครับแต่ว่าตอนที่เป็นบาอมอนเนี่ยเหมือนกับว่ามีการเล่า story ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นนักรบของเทพธิดาแล้วตัวเองก็ไม่เคยได้รับการยอมรับสักทีหนึ่งแล้วพอเป็นศึกที่ต่อสู้กับลิลิสมอนที่มีมุเกนรามอนด้วยตอนนั้นก็คือว่าบาอมอนสามารถที่จะเป็นนักรบแห่งเทพธิดาอย่างเต็มภาคภูมิทำให้เขาได้เกิดใหม่กลายเป็นเบลเซปมอนนะครับอันนี้ถ้าที่ผมไปอ่านข้อมูลเขาจะไม่ใช่คำว่าวิวัฒนาการนะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยบาอมอนเขาวิวัฒนาการเป็นเบลเซปมอนแหละแต่ว่าการตีความของอนิเมะคือเขาจะใช้คำว่าเกิดใหม่กลายเป็นเบลเซปมอนนะครับซึ่งการเกิดใหม่เป็นเบลเซปมอนครั้งนี้เนี่ยในตอนที่เบลเซปมอนจะตายครับเขาก็มีการบอกว่าชีวิตเขาอ่ะมันควรจะจบลงนะตั้งแต่ตรงที่บาอมอนไปรับการโจมตีของศัตรูแทนชาวมอนตรงนั้นแล้วนะครับแต่ว่าด้วยพลังของไทกิหรือยังไงนี่มันทำให้เขาเกิดใหม่กลายเป็นเบลเซปมอนและจังหวะที่เบลเซปมอนจะตายครับตอนนั้นก็คือว่ามีการต่อสู้กับลิลิสมอนซึ่งลิลิสมอนถือว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตของเบลเซปมอนเลยครับผมในตอนที่ชาวมอนคอสเซเว่นมีการจัดการกับลิลิสมอนได้แล้วตอนนั้นก็คือลิลิสมอนควรจะตายใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่ตายทุกคนนะกำลังจะออกจากพื้นที่แห่งความมืดตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าลิลิสมอนเนี่ยมันยังไม่ตายมันก็จะพยายามแบบดึงทุกคนลงนรกไปกับมันด้วยแต่ตอนนั้นเนี่ยคือเบลเซปมอนก็มีการฝากฝังกับเมอร์วามอนไว้นะครับว่าให้เมอร์วามอนเนี่ยพาทุกคนหนีออกไปให้ได้แล้วตัวเองเนี่ยจะไปสะสางบัญชีแค้นกับลิลิสมอนเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ไปต่อสู้กับลิลิสมอนจนตัวเองต้องจบชีวิตลงซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมันมีการต่อสู้ที่ว่าเบลเซปมอนอ่ะเขาได้รับบาดเจ็บมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็บาดแผลที่เขาได้รับเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันควรจะจบลงตั้งแต่ตอนสมัยนู้นแล้วที่เป็นบาอัลมอนนะแต่ว่าเขาก็ฝืนมีชีวิตมาจนถึงตอนนี้นะแล้วเมื่อถึงคราวเนี่ยเขาก็ต้องสละชีวิตไปนะคือเหมือนกับร่างกายของเขามันก็ทนบาดแผลไม่ไหว เมอร์วามอนก็เศร้าเลยนะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะมีความกุ๊กกิ๊กอยู่กับเบลเซมอนอยู่นิดนึงนะเบลเซมอนก็จบชีวิตลงนะตรงนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยไทกิเองก็สลบอยู่ด้วยนะพอเบลเซมอนตายไปปุ๊บขนนกสีดำปลิวมาที่ไทกิแล้วไทกิก็เบลเซมอนนะครับมีการตะโกนว่าสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปจนได้แล้วการสูญเสียดิจิมอนคู่หูอีกครั้งหนึ่งของไทกินะครับก็คือชาวมอนนั่นเองครับถูกต้องครับผมชาวมอนเขาตายไปด้วยนะรอบหนึ่งนะครับก็คือเป็นการต่อสู้กับดาร์กเนสบากุรามอนนะครับคือหลังจากเหตุการณ์ที่เบลเซมอนตายไปไม่นานปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเคลียร์พวกแบบ Death General หมดแล้วใช่ไหมก็ไปถึงตัวบอสอย่างบากุรามอนแล้วนะครับมันก็มีเรื่องราวของที่ว่าดาร์กไนมอนหักหลังบากุรามอนใช่ไหมแล้วบากุรามอนก็ตลบหลังดาร์กไนมอนคืนอีกทีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ในศึกสุดท้ายนะครับที่มีการต่อสู้กันก่อนที่ดาร์กเนสบากุรามอนมันจะไปที่โลกมนุษย์เนี่ยชาวมอนก็มีการพูดคุยกับดาร์กเนสบากุรามอนนะครับว่าคนอย่างแกเนี่ยมันเป็นราชาไม่ได้หรอกเพราะว่าดาร์กเนสบากุรามอนเขาต้องการปกครองโลกเหมือนกันไงนะครับแต่ว่าชาวมอนเนี่ยรู้สึกว่าการที่จะเป็นราชาได้มันต้องมีความอ่อนโยนมันต้องมีการเชื่อใจแล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งตัวเองต้องได้รับความเชื่อใจจากพวกพ้องแล้วก็เชื่อใจพวกพ้องถึงจะเป็นราชาที่แท้จริงได้นะครับก็คือมีการเทศนากันนิดนึงก่อนที่ชาวมอนจะพุ่งเข้าปะทะกับดาร์กเนสบากุรามอนแต่ว่าไอ้ชาวมอนนะครับมันเป็นดิจิมอนแค่ร่างเจริญวัยธรรมดาธรรมดามันก็คงไม่สามารถต่อกรอะไรกับดาร์กเนสบากุรามอนได้นะครับและตรงนั้นเนี่ยชาวมอนก็ต้องจบชีวิตลงนะครับก็ได้เห็นความเจ็บปวดของไทกิที่ต้องสูญเสียชาวมอนไปเนาะซึ่งเดี๋ยวไอ้ชาวมอนกับเบลเซมอนเนี่ยมันได้ฟื้นคืนชีพมาอีกรอบนึงแหละนะแต่ว่าก่อนที่จะสรุปตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอพาไปดูอีกคนหนึ่งที่สูญเสียดิจิมอนคู่หูไปเหมือนกันนะครับนั่นก็คืออาโอนุมะคิริฮะนั่นเองครับ คิริฮะนะครับเขาเป็นเรียกว่าพระรองที่ก็ค่อนข้างจะเป็นสูตรสำเร็จของดิจิมอนนะครับคือดูมีความหยิ่งมีความเท่นะแล้วก็สถานการณ์ที่เขาต้องสูญเสียดิจิมอนคู่หูไปนะครับก็คือดิจิมอนคู่หูที่เขาเสียไปนะครับก็คือเด็กเคอร์ดรามอนครับคืออย่างที่บอกไปนะว่าเด็กๆเนี่ยเขามีดิจิมอนหลายตัวใช่ไหมคิริฮะเนี่ยผมก็เคยทำคลิปของทีมบลูแฟร์ไปแล้วว่าเขาเป็นมีพวกแบบเกรมอนเมลเบิร์ดดรามอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กองกำลังหลักอีกตัวหนึ่งของเขาก็คือเด็กเคอร์ดรามอนเราต้องสาวความไปก่อนว่าเด็กเคอร์ดรามอนนะครับเขาติดตามคิริฮะมาด้วยความที่ว่าเชื่อมั่นว่าคิริฮะเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรักในจิตใจนะครับแล้วก็สถานการณ์หนึ่งที่ไปต่อสู้กับกราวิมอนครับผมตอนนั้นก็คือว่าอยากจะรีบปิดเกมอยากจะรีบพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็น general ที่แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับคือเขามีเรื่องปมของพ่อไงแล้วด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้นะครับคิริฮะเขาก็เหมือนกับทำอะไรผลีผลามเกินไปหน่อยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับพวกไทกิแล้วก็เนเน่ด้วยซึ่งเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจอะไรแล้วตอนนั้นก็คือต้องการชนะอย่างเดียวแล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าเหมือนกับกำลังถูกกาวิมอนหลอกใช้นะครับให้เล่นงานพวกเดียวกันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นคิริฮะเหมือนเข้าสู่ด้านมืดของจิตใจขั้นสุดแล้วใช่ไหมแล้วก็มีการโจมตีไปโจมตีมาจนเด็กเคอร์ดรามอนเนี่ยต้องออกมาเตือนสติคิริฮะเลยนะครับว่าคิริฮะสิ่งที่นายทำอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่การแสดงความรัก ความรักในจิตใจของนายมันกำลังมืดดำนะหยุดการกระทำของนายเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็คิริฮะเองเขาก็ฟังไหมไม่ฟังครับผมพอเด็กเคอร์ดามอนมีการมาขวางเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับโจมตีเด็กเคอร์ดามอนไปด้วยเด็กเคอร์ดามอนก็เหมือนกับโดนไอ้กราวิมอนโจมตีไปด้วยใช่ไหมก็บาดเจ็บหนักบาดเจ็บหนักจนสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะสิ้นหวังแล้วอย่างเงี้ยคิริฮะเองเขาก็ได้สำนึกว่าสิ่งที่พ่อเขาต้องการบอกคืออะไรนะครับคือเหมือนตอนแรกเนี่ยคิริฮะเขามีปมว่าพ่อเขาต้องการให้ลูกชายแข็งแกร่งลูกชายเป็นที่หนึ่งคิริฮะเองเขาก็มีความกดดันมีปมตรงนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับรู้แล้วว่าเฮ้ยพ่อเขาก็มีความเป็นห่วงให้กับเขาเหมือนกันใช่ไหมเด็กเคอร์ดรามอนก็พยายามสื่อตรงนี้ว่าพ่อของนายเนี่ยไม่ได้แบบเกลียดแค้นนายไม่ได้โกรธแค้นนายอะไรนะอยากให้นายเป็นลูกชายที่เข้มแข็งมากกว่านะครับพอคิริฮะเขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยการมีพวกพ้องนี่แหละคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงนะครับก็โอเคกลับตัวกลับใจนะครับกลับมาอยู่พวกไทกิกับเนเน่ได้อย่างสมบูรณ์ครับผมแต่ว่าสถานการณ์นั้นต้องบอกว่าสายเกินไปแล้วครับเด็กเคอร์ดามอนได้รับความเสียหายหนักจนเกินไปครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายณตรงนั้นได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้ดีใจนะที่ได้เห็นคิริฮะเนี่ยรู้สึกตัวสักทีหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยต้องใช้ความรักในการต่อสู้นะต่อสู้ร่วมกับพวกพ้องนะไม่ใช่ต่อสู้เพื่อความแค้นหรือเพื่อความเห็นแก่ตัวนะครับเด็กเคอร์ดามอนก็สบายใจนะครับผมแล้วก็ภาคภูมิใจกับ General ของตัวเองคนนี้ก่อนที่จะจากไปอย่างสงบนั่นเองครับในฉากที่เด็กเคอร์ดามอนตายนี่คือคิริฮะก็ร้องไห้ตะโกนเสียใจนะครับกับการสูญเสียครั้งนี้และหลังจากนั้นเองเนี่ยเขาก็มีการขอโทษเนเน่กับไทกินะครับว่าเอ้ยเนี่ยทั้งๆที่ฉันหักหลังพวกนายทั้งๆที่ฉันเป็นเพื่อนที่ไม่ดีแท้ๆแต่ว่าพวกนายเนี่ยกลับเรียกฉันว่าเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยฉันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะแล้วตรงนี้ก็ได้มีการกลับตัวนะครับผมมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันนะครับแล้วก็ไปต่อสู้จัดการกับกราวิมอนได้แล้วหลังจากนั้นคิริฮะก็ร่วมมือกับไทกิกับเนเน่นะครับโดยที่ว่าร่วมมือกัน 100% แล้วนะครับไม่มีความหยิ่งไม่มีความแบบต้องเห็นแก่ตัวชนะคนเดียวแล้วนะครับก็ร่วมมือกันต่อสู้จนท้ายที่สุดนั่นเองและสุดท้ายนะครับผมของภาค Cross Ball คนที่สูญเสียครั้งนี้ก็คืออามาโนะยูนะครับน้องชายของเนเน่นั่นเองครับคือต้องเรียกว่าดิจิมอนคู่หูอันดับหนึ่งของยูเลยนะครับก็คือจะเป็นดาเมมอนครับดาเมมอนเนี่ยมีการมาเจอกับยูครั้งแรกนะครับแล้วก็อยากจะให้กำลังใจยูเนาะเพราะรู้สึกว่ายูเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยร่าเริงเลยดูเศร้าตลอดเวลาดูไม่มีความมั่นใจนะครับก็ลากพามาที่ Digital World ครับผมแล้วก็ผมจะบอกว่ายูครับเขาเป็นตัวละครที่ผมใช้คำว่ามี pattern เดียวกับอิจิโจจิเคนเลยครับก็คือเป็นเด็กน้อยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรแล้วก็เข้าใจว่าดิจิมอนเป็นเกมใช่ไหมแล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็พาไปให้เขาถึงจุดที่ต้องเสียดิจิมอนคู่หูของตัวเองไปนะครับของยูเนี่ยเขาใช้คำว่าเล่นเกมนะครับผมอยู่กับทีมทไวไลท์แล้วก็มีการเห็นชีวิตของดิจิมอนเป็นผักปลานู่นนี่นั่นนะครับจนไทกิกับเนเน่เนี่ยต้องมาเตือนสตินะว่านี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอีกโลกหนึ่งไม่ใช่โลกแห่งเกมที่แบบว่าเราตายไปปุ๊บ game over แล้วกลับไปที่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่ไทกิกับเนเน่มีการพิสูจน์ต่างๆนานาเลยว่าถ้าตายในโลกนี้คือตายจริงนะและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมก็คือพอมีการบาดเจ็บปุ๊บเฮ้ยมันเจ็บจริงว่ะแล้วพอดิจิมอนคู่หูของตัวเองกำลังจะตายปุ๊บเนี่ยยูเขาก็รู้สึกว่าดาเมมอนกำลังจะตายจริงๆนะครับแล้วก็มีการร้องไห้เสียใจโดยที่ว่า ดาเมมอนเองเนี่ยครับมันก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเข้าใจจิตใจของยูนะไม่อยากให้ยูมารู้สึกเครียดรู้สึกเศร้าอยากให้ยูเนี่ยมีความมั่นใจอยู่ที่โลกแห่งนี้นะครับก็เลยหลอกยูมาตลอดเลยว่าดิจิมอนเนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะมันเป็นแค่เกมนะนะครับก็ที่จริงรวมหัวกับพวกดาร์กไนท์มอนด้วยนั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยพอดาเมมอนตายไปปุ๊บเนี่ยยูก็รู้สึกว่านี่คือการสูญเสียชีวิตของดิจิมอนคู่หูของตัวเองไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่เรียกว่าเศร้าแล้วผมก็อย่างที่บอกไปว่ารู้สึกว่าแบบมันมีความคล้ายกับอิจิโจจิเคนในมุมนี้เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยดิจิมอนคู่หูตายไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเข้าใจผิดว่าดิจิมอนเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะซึ่งของทั้งไทกิของคิริฮะแล้วก็ของยูดิจิมอนคู่หูของเขากลับมาในช่วงตอนสุดท้ายนะครับก็คือว่าโค้ชคลาวมีการยอมรับในตัวไทกิตอนที่จะต่อสู้ในศึกสุดท้ายกับดาร์กเนสบากุรามอนใช่ไหมเมื่อโค้ชคลาวยอมรับไทกิปุ๊บเนี่ยดิจิมอนทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นดิจิมอนที่ดีที่เคยจากไปนะครับก็คือกลับมาหมดเลยพอกลับมาหมดปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเบลเซฟมอนก็กลับมาเด็กเคอร์ดามอนก็กลับมาเชามอนก็กลับมาด้วยเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือเชามอน Cross Seven Superior Mode ใช่ไหมต่อสู้กับ Darkness บากุรามอนจนสามารถเอาชนะมาได้โดยที่ตะขิดตะขวงใจนิดนึงตรงที่ว่ายูบอกว่าตอนที่ดิจิมอนทุกตัวกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาหรือดิจิมอนที่มาจาก Digital World มารวมร่างกับเชามอน Cross Seven Superior Mode เนี่ยไม่มีดาเมมอนเลยนะไม่แน่ใจว่าดาเมมอนกลับมาหรือเปล่าหนอนะครับก็ได้เห็นว่ามีการกลับมาตอนที่เป็นภาค Cross War Hunter นะครับฉากที่แบบดาเมมอนได้เจอกับยูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหฉากนี้เป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่น่าประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งเลยนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการสูญเสียดิจิมอนคู่หูนะครับถ้าให้ผมสาธยายเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียของแต่ละคนอะไรพวกนี้โอ้ยาวนะครับผมก็พูดกว้างๆไว้อย่างนี้ละกันนะครับว่ามันมีเรื่องราวต่างๆนานาที่สอดแทรกเข้ามาได้ซึ่งผมเล่าไปแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับรู้สึกประทับใจกับฉากไหนอะไรที่มันสร้างความซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจให้ท่านผู้ชมได้ในมุมไหนอย่างเงี้ยอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ